ผมว่ามันเป็นประสบการณ์มิตรภาพครับอย่างแรกเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นการร่วมงานของคนหลายคน และอยู่ด้วยกันนานมากๆเลย มันทำให้เราได้มิตรภาพที่ดีได้มิตรที่ดีนะครับผม ครับ
มีเรื่องความยากท้าทายในการรับบท
ผมว่าสิ่งที่ยากคือเรื่องเวลาครับ เพราะว่าในแต่ละวันที่เราต้องถ่ายแล้วก็ ต้อง action เนี่ยมันโหมันแข่งกับเวลามากๆ เราต้องการปิด location วันนี้ เราก็ต้องรีบเร่งถ่ายกัน เราต้องสู้กับ เวลามากๆ คือถ้าเรื่องนี้มีเวลามากๆนะโอ้โห แต่เราก็สู้ครับ ถึงเวลาน้อยเราก็ยอมเหนื่อยมาก
อยากให้เวียร์ฝาก
โอเคครับ ก็ฝากนะครับสำหรับเสือนะครับ เป็นภาพยนตร์นะครับที่ทุกคนจะได้ความสนุกมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มันโคตรจริง ๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้เห็น spoil นิดนึงครับ แอคชั่น 20 นาทีไม่มีหยุด ห้ามพลาด